วิเคราะห์บอลวันนี้ครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับเฮงครับ เฮงบอลเต็ง ชาแนลนะครับ ก็ในส่วนของวันนี้ครับ ก็กลับมาเตะในส่วนของ สโมสรแล้วนะครับ ก็ในส่วนของทีมชาติก็ตอนนี้ก็พักไปแล้วนะครับ ก็ในส่วนของวันนี้ครับ เฮงหยิบยกในศึกฟินแลนด์ พรีเมียร์ครับ มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันทั้งหมด สาม คู่ครับ เป็นคู่ระหว่างไชน่าโจเอนครับ พบกับคูพีเอสครับ อีกคู่หนึ่งเป็นคู่ระหว่างอินเตอร์ตูกูพบกับฮาก้าครับ และคู่สุดท้ายคู่ระหว่าง HIFK ครับ พบกับอิลเวสนะครับ ทั้งสามคู่คิกออฟเวลา สี่ทุ่มตรงครับ ก็ถ้าอยากทราบคู่อื่นๆ หรือว่ายังไม่มีที่เล่นก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถามเฮงได้ครับที่ ไลน์ ไอ ดี ครับ แอท ไซ เฮง เจ็ดแปดเก้า หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ เราไปสรุปผลเมื่อวานกันก่อนนะครับ ที่เฮงให้ทรรศนะไปเมื่อวานนะครับ เมื่อวาน สี่ คู่ครับที่เฮงให้ไปนะครับ ก็ คู่แรกครับเป็นตัว วี ไอ พี ครับ น่าเสียดายครับ โดนช่วงท้ายเกมครับสำหรับโปรตุเกสครับ ก็แพ้ไปครับคู่นี้ ถัดมาครับ คู่ระหว่าง สโลวีเนียครับ พบกับสวีเดนครับ เฮงให้ไปที่สโลวีเนียครับ ก็กินเต็มไปนะครับ สโลวีเนียก็กินเต็มไป ถัดมาครับ คู่ระหว่างสวิตเซอร์แลนด์พบกับเช็กครับ คู่นี้เฮงให้ไปทางสวิตเซอร์แลนด์ครับ ก็กินเต็มไปเหมือนกันนะครับ เฮงกดไปที่ราคา ครึ่งลูกนะครับ ก็เฉือนเอาชนะมา สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับสวิตเซอร์แลนด์ และคู่สุดท้ายครับ คู่ระหว่างยูเครนพบกับสกอตแลนด์ครับ คู่นี้เฮงมองไปทางเจ้า บ้านสกอตแลนด์ครับ ไม่ใช่เจ้าบ้านครับ เพราะว่าเตะสนามกลางครับ ยูเครนยังกลับไปเล่นในประเทศตัวเองไม่ได้นะครับ ก็คู่นี้ก็เสียครึ่งไปครับ ก็เมื่อวานโดยรวมก็ยังบวกอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ไปลุยกันต่อในวันนี้นะครับว่า แต่ละคู่จะเป็นยังไงนะครับ วิเคราะห์บอลคู่แรกของเฮงวันนี้นะครับ ก็ในศึก ฟินแลนด์ พรีเมียร์ครับ คู่ระหว่างไชน่าโจเอนพบกับคูพีเอสครับ ราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งคูพีเอสครับ ต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ครับไชน่าโจเอนอยู่อันดับ หก ของตารางครับ แข่งมาแล้ว ยี่สิบสอง นัดครับ ชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ เก้า ได้ ยี่สิบเก้า ประตูเสีย สามสิบสอง ประตูครับ ตอนนี้อยู่อันดับ หก ของตารางครับ อัตราชนะอยู่ที่ สี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนเกมเหย้าของไชน่าโจเอนครับ สิบเอ็ด นัดครับ เก็บชัยได้ หก เสมอ สาม และแพ้ สอง ครับ ได้ ยี่สิบ ประตูเสีย สิบห้า ประตูครับ อัตราชนะในรังของตัวเองอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถือว่าสูงอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างคู พี เอส ครับตอนนี้อยู่อันดับสองของตารางครับมีอยู่สี่สิบเจ็ดแต้มครับแข่งยี่สิบสองนัดเท่ากันครับชนะสิบสี่เสมอห้าและแพ้แค่สามนัดเท่านั้นได้สามสิบหกประตู เสียสิบหกประตูครับอัตราชนะอยู่ที่ หกสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนเกมเยือนของคู พี เอส ครับสิบเอ็ดนัดครับชนะหกเสมอสองและแพ้สามครับได้สิบสี่ประตูเสียสิบประตูครับ อัตราชนะนอกบ้านอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเท่ากับไชน่าโจเอ็นในรังเลยนะครับ มาดูในส่วนของผลงานการพบกันครับคู่นี้สิบนัดหลังสุดที่พบกันมาครับ ก็ไชน่าโจเอ็นเก็บชัยเหนือคู พี เอส ได้สองนัดครับเสมอสองและแพ้ไชน่าโจเอ็นถึงอ่าแล้วแพ้คู พี เอส ถึงหกนัดเลยทีเดียวนะครับ ก็ นัดล่าสุดครับคู พี เอส มาเยือนไชน่าโจเอ็นครับเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็ พ่ายแพ้กลับออกไปนะครับไชน่าโจเอ็นก็เฉือนเอาชนะคู พี เอส มาได้ครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับ อัตราชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับชนะราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราเกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ขยับมาดูฟอร์มสิบนัดหลังสุดของเจ้าบ้านอย่างไชน่าโจเอ็นกันก่อนนะครับ ชาวบ้านไชน่าโจเอ็นครับสิบนัดหลังสุดครับชนะห้าไม่เสมอเลยและแพ้ห้าครับนัดล่าสุดไปเยือนเฮลซิงกิครับก็พ่ายแพ้กลับออกมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับ อัตราชนะที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับชนะราคา หกสิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราเกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนทางฝั่งคู พี เอส รองจ่าฝูงผู้มาเยือนครับสิบนัดหลังสุดครับชนะห้าเสมอสองและแพ้สามครับ นัดล่าสุดเล่นในรังครับก็เอาชนะอินเตอร์ตูกูมาได้ครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ อัตราชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับชนะราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราเกมสูงอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เปรียบเทียบผลบอลสิบนัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ ไชน่าจูเอ็นได้สิบห้าเสียสิบห้าผลต่างประตูศูนย์ครับส่วนคู พี เอส ครับได้แปดเสียเก้าผลต่างประตูลบหนึ่งครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับราคาเปิดมาครึ่งลูกแบบนี้ ไชน่าจูเอ็นกินราคาหนึ่งนัดเสียสี่นัดครับจากห้านัดหลังสุดส่วนคู พี เอส ครับดีกว่าหน่อยครับกินราคาสองนัดเสียสามนัดจากห้านัดหลังสุดนะครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่สองลูกครึ่งครับไชน่าจูเอ็นสูงสองนัดต่ำสามนัดครับส่วนคู พี เอส สูงสี่นัดต่ำหนึ่งนัดนะครับ ในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นเฮงจะไม่ขอลงรายละเอียดอะไรเยอะนะครับก็ถ้า ให้เฮงเลือกครับคู่นี้เฮงเลือกเชียร์ไปทางคู พี เอส นะครับ เพราะว่าฟอร์มภาพรวมในลีกช่วงหลังของทั้งสองทีมก็ถ้าเปรียบเทียบกันดูแล้วครับ รองจ่าฝูงอย่าง คู พี เอส ครับพวกเขาทำผลงานได้ดูโดดเด่นกว่าทางทีมเจ้าบ้านอย่างไชน่าโจเอ็นอยู่พอสมควรนะครับ ก็เกมนี้ครับเฮงยังเชื่อว่าคู พี เอส น่าจะบุกเก็บสามแต้มกลับบ้านจากไชน่าโจเอ็นไปได้ครับเลือกเชียร์ไปที่คู พี เอส ครับ สำหรับคู่ที่สองของเฮงวันนี้นะครับก็เป็นศึกฟินแลนด์พรีเมียร์เหมือนเดิมครับคู่ระหว่างอินเตอร์ตูกูพบกับฮาก้าครับ สำหรับราคาแฮนดิแคปคู่นี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งอินเตอร์ตูกูครับ เจ้าบ้านครับต่ออยู่ปอปอนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ครับ <coughs> อินเตอร์ตูกูอยู่อันดับเจ็ดของตารางครับมีอยู่ยี่สิบเก้าแต้มครับแข่งมาแล้วยี่สิบสองนัดครับชนะแปดเสมอห้าแพ้เก้าได้สามสิบเจ็ดเสียยี่สิบเก้าครับอัตราชนะ อยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนเกมในรังของอินเตอร์ตูกูครับสิบเอ็ดนัดครับชนะสี่เสมอสามและแพ้สี่ครับได้สิบแปดเสียสิบสาม ก็อัตราชนะในรังอยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับโดยรวมนะครับ ส่วน เอฟ ซี ฮาก้าครับตอนนี้อยู่อันดับสี่ของตารางมีอยู่สามสิบเจ็ดแต้มครับแข่งมาแล้วยี่สิบสองนัดครับชนะสิบเอ็ดเสมอสี่แพ้เจ็ดได้สามสิบหกเสียสามสิบแปดครับอัตราชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมเยือนของ เอฟ ซี ฮาก้าครับสิบเอ็ดนัดครับชนะสี่เสมอสองและแพ้ถึงห้านัดเลยทีเดียว ได้สิบเจ็ดประตูครับเสียยี่สิบเอ็ดประตูครับอัตราชนะนอกบ้านอยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูผลงานการพบกันครับสิบนัดหลังสุดที่คู่นี้พบกันมาครับ อินเตอร์ตูกูเก็บชัยเหนือ เอฟ ซี ฮาก้าได้หกนัดครับเสมอหนึ่งและแพ้สามครับ ก็อัตราชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับชนะราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราเก็บสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> ขยับมาดูฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเจ้าถิ่นอินเตอร์ตูกูครับสิบนัดหลังสุดครับชนะสี่เสมอสองและแพ้สี่ครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งไปพ่ายต่อคูพีเอสมาครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ อัตราชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับชนะราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราเก็บสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่าง เอฟ ซี ฮาก้าครับสิบนัดหลังสุดถือว่าฟอร์มดูดีเลยครับเก็บชัยได้เจ็ดเสมอหนึ่งและแพ้สองนัดเท่านั้นครับ นัดที่แพ้ก็ แพ้ต่อ <coughs> มาเรียฮามครับ แพ้ต่อมาเรียฮามครับนัดนั้นครับก็ไปเยือนมาเรียฮามก็ แพ้สองประตูต่อศูนย์นะครับและนัดอีกนัดหนึ่งครับพบกับเฮลซิงกิครับก็พ่ายแพ้ไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับ อัตราชนะที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับชนะราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราเกมสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เปรียบเทียบผลบอลสิบนัดหลังสุดของทั้งคู่ครับอินเตอร์ตูกูได้สิบสามเสียสิบเอ็ดผลต่างประตูสองครับส่วน เอฟ ซี ฮาก้าครับได้สิบเก้าเสียสิบหกผลต่างประตูสามลูกครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปย้อนหลังครับราคาเปิดมาปอปอแบบนี้อินเตอร์ตูกูกินราคาหนึ่งนัดเสียสี่นัดจากห้านัดหลังสุดครับส่วน เอฟ ซี ฮาก้าครับกินราคาสามนัดเสียสองนัดจากห้านัดหลังสุดครับสูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่สองลูกครึ่งครับอินเตอร์ตูกูสูงหนึ่งนัดต่ำสี่นัดครับส่วน เอฟ ซี ฮาก้า สูงสามนัดต่ำสองนัดนะครับ <coughs> ก็ในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับเฮงไม่ขอลงรายละเอียดเยอะครับ ก็ได้เลือกเชียร์ครับคู่นี้เฮงขอเลือกเชียร์ไปทางผู้มาเยือนอย่าง เอฟ ซี ฮาก้าครับ ถ้าเทียบกันดูจากผลงานโดยรวมครับในลีกช่วงหลังครับทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่าฮาก้าครับในเกมลีกห้าเกมหลังสุดครับพวกเขาเก็บชัยมาได้ถึงสี่นัดเลยทีเดียวนะครับก็ ทำให้ผลงานพวกเขาดูโดดเด่นกว่าทางเจ้าถิ่นอินเตอร์โตโกนะครับที่ฟอร์มยังดูทรงๆอยู่นะครับยังไม่ เอาแน่นอนไม่ได้ครับเกมนี้ครับเฮงเชื่อว่าฮาก้าครับน่าจะ บุกมามีแต้มกลับบ้านได้ครับก็ ไม่เสมอก็เก็บชัยได้ครับไม่แพ้อย่างแน่นอนครับขอเลือกเชียร์ไปทางผู้มาเยือนอย่าง เอฟ ซี ฮาก้าครับ สำหรับคู่ที่สามของเฮงวันนี้นะครับ <coughs> เฮงเลือกคู่ระหว่าง HIFK ครับพบกับ อิลเวส ครับ ก็คิกออฟเวลาสี่ทุ่มตรงเท่ากันทุกคู่เลยนะครับสามคู่ที่กล่าวมาครับ ก็ราคาแฮนดิแคปตอนนี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่ง อิลเวส ครับผู้มาเยือนครับต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ครับ HIFK ครับอยู่อันดับสิบสองของตารางครับแข่งมาแล้วยี่สิบสองนัดครับเก็บชัยได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นครับเสมอหกและแพ้ถึงสิบห้านัดเลยครับ ได้สิบห้าประตูเสียถึงสี่สิบแปดประตูนะครับก็มีอยู่เก้าแต้มครับอัตราชนะอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่สำคัญครับเกมเหย้าของพวกเขาครับ HIFK สิบเอ็ด นัดครับยังหาชัยชนะในรังของตัวเองไม่ได้เลยครับ ทำได้เพียงแค่เสมอหนึ่งนัดครับและแพ้ถึงสิบเอ็ดนัดเลยทีเดียวครับได้สี่ประตูเสียยี่สิบแปดประตูครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่าง อิลเวส ครับตอนนี้อยู่อันดับแปดของตารางมีอยู่ยี่สิบห้าแต้มครับแข่งมาแล้วยี่สิบสองนัดครับชนะหกเสมอเจ็ดแพ้เก้าครับได้สามสิบเอ็ดเสียสามสิบหกครับ อัตราชนะที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนเกมเยือนของ อิลเวส ครับสิบเอ็ดนัดครับชนะสองเสมอหกแพ้สามครับได้สิบหกเสียสิบหกอัตราชนะนอกบ้านอยู่ที่ สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูในส่วนของผลงานการพบกันครับสิบนัดหลังสุดของคู่นี้ที่พบกันมาครับ HIFK ครับเก็บชัยเหนือ อิลเวส ได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นครับเสมอสามและแพ้ถึงหกนัดเลยทีเดียวนะครับ นัดล่าสุดครับเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับเล่นในรังก็พ่ายแพ้ต่อ อิลเวส ไปนะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ อัตราชนะของ HIFK ที่พบกับ อิลเวส อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับชนะราคาสิบ ชนะราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราเก็บสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ HIFK ครับสิบนัดหลังสุดเก็บชัยไม่ได้เลยครับเสมอสองและแพ้ถึงแปดนัดเลยทีเดียวครับ อัตราชนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับชนะราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราเก็บสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วน อิลเวส ผู้มาเยือนครับสิบนัดหลังสุดก็ฟอร์มดูแย่อยู่แย่เหมือนกันครับก็เก็บชัยได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นเสมอสี่และแพ้ห้าครับอัตราชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ชนะราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราเก็บสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เปรียบเทียบผลบอลสิบนัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ HIFK ครับได้แปดประตูเสียสามสิบประตูเลยครับผลต่างประตูลบยี่สิบสองครับส่วน อิลเวส ครับได้สิบห้าเสียยี่สิบเอ็ดผลต่างประตูลบหกครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับราคาเปิดมาครึ่งลูกแบบนี้ HIFK กินราคาหนึ่งนัดเสียสี่นัดจากห้านัดหลังสุดครับส่วน อิลเวส ครับกินราคาสองนัดเสียสามนัดจากห้านัดหลังสุดครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามครับ HIFK ครับสูงสามนัดต่ำสองนัดครับส่วน อิลเวส ครับสูงสองนัดต่ำสามนัดนะครับ ในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะครับเฮงไม่ขอลง รายละเอียดอะไรเยอะนะครับก็ถ้าให้เลือกครับเลือกเชียร์ครับเฮงขอเลือกเชียร์ไปทางผู้มาเยือนอย่าง อิลเวส ครับ ถึงแม้ว่าฟอร์มช่วงหลังครับ จะทำผลงานในลีกครับได้ย่ำแย่เช่นเดียวกันกับเจ้าถิ่น HIFK ครับแต่ถ้าเทียบกันแล้วครับเจ้าบ้านเป็นทีมบ๊วยครับและก็เป็น ทีมเดียวในลีกครับ สิบสอง เกมลีกหลังสุดครับไม่ชนะใครเลยครับและแพ้ไปถึง เก้า นัดเลยทีเดียวครับอาการก็ค่อนข้างดูแย่พอสมควรนะครับสำหรับเจ้าถิ่นครับ สำหรับเกมนี้ครับเฮงเชื่อว่า อิลเวส ครับพวกเขาดูมีทรงมากกว่า HIFK เจ้าถิ่นครับน่าจะมาบุกเก็บสามแต้มกลับบ้านไปได้อย่างแน่นอนครับขอเลือกเชียร์ไปทาง อิลเวส ครับ ก็สรุปทรรศนะของเฮงบอลเต็งวันนี้นะครับประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด กันยายนครับในศึกฟินแลนด์ พรีเมียร์ครับ คู่แรกครับคู่ระหว่างไซนาโจเอนพบกับคูพีเอสครับเฮงเลือกเชียร์ไปที่คูพีเอสผู้มาเยือนครับ คู่ที่สองครับคู่ระหว่างอินเตอร์ตูร์คูพบกับฮาก้าครับเฮงเลือกเชียร์ไปที่ผู้มาเยือนอย่างฮาก้าครับ และคู่ที่สามครับคู่ระหว่าง HIFK พบกับ อิลเวส ครับเฮงเลือกเชียร์ไปทางผู้มาเยือนอย่าง อิลเวส ครับวันนี้ เลือกเชียร์ทีมเยือนทั้งหมดเลยครับในศึกฟินแลนด์ พรีเมียร์ที่เลือกมาสามคู่นะครับ ก็ในส่วนของคู่อื่นๆอยากทราบทรรศนะคู่อื่นๆใดๆก็แอดไลน์ไปสอบถามเฮงได้ที่ ไลน์ แอส ไอ เฮงเจ็ดแปดเก้านะครับ ก็ในส่วนของทรรศนะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนักลงทุนทุกๆท่านโชคดีเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดี